สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สิพา มาเห็ดปวกนะครับ แถวสวนครับ มันเคยมีนะครับแถวนี้ ปี ตะกันก่อนเคยมีครับมันน่าสิ มีอยู่ครับลองย่างหาเบิ่งครับ มา มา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 น่ะลูกน้องมือขวาผมเลยนี่ไอ้ตูบ นักสู้ พันข้าวเหนียว ตูบปะตูบ ชิบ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  ลองหาเบิ่งครับ เปิดเบิ่งแถวนี้ มันเคยมีครับแถวนี้เห็ดปวก นั่นลูกน้องไปก่อนแล้ว ไอ้ตูบนักสู้พันข้าวเหนียว สุดยอดได้เพิ่นนี่ เขาสวนดีได้เพิ่นนี่เขาของดี ดินการตัวหมานให้ยังตัว มีวัน แถวนี้ไม่มีครับ กล้องบดีปานใดเด้อครับมันสั่นๆจังหน่อย ขออภัยเด้อครับ มือใหม่นะครับ เหมือนมืออาชีพคือเขา ไม่มีแถวนี้แปลนเอิดเติด เฮ้ยนี่เฉยนั่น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 เจอแล้ว เห็ดปวกครับนี่เจอแล้ว Oh no! เห็ดปวกเห็ดปวก อ๋อมันอยู่ตัวนี้ คนดวงดีตัวนี้ คนดวงดีไปหาเห็ดก็พอ ไปหาขี่ก็พอเห็ดเถอะเขาว่า คนดวงซวย ไปหาข้วยก็พอขี่อยู่ซั่น แม่นี่เขาว่าอยู่เนาะ ตุ๊บ หาเห็ดซอยลูกพี่แล้วเร็ว เดี๋ยวอยู่ไสเลยเห็ดน่ะนำไป หมานได้พอนี่ลิ้นการได้ครับ ลิ้นดำหมาตัวนี้ หมานมากเลย เอาว่าหลายดอกพ่อเด็กแกงตอนแรกกับพ่อแล้วครับ อยู่หัวสวนเจ้าของเองนี่ครับ ว้ายฉันได้เฮ็ดไข่นี่สุดยอดเลยเด่น ครับ ลองย่างเบิ่งแถวนี้มันเป็นแปลนจักหน่อย น่าจะมีอยู่ครับ ปั๊บ เอาเจอนี่ เจอแล้วครับ ฝูงหนึ่งครับ มันจะเกิดเป็นซุ่มเลยครับ เห็ดปวกครับ นี่ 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 นี่แหละเขาเอิ้นเห็ดปวก เป็นซุ่ม เป็นซุ่มเลย นี่ พอได้แกว พอได้แกงแลงอยู่ครับ เห็ด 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 เห็ดปวก บ้านเรา โอ้ มันจะเกิดเป็นหมู่ได้แถวนี้ มันต้องมีได้นี่ มันเกิดจังซี่ นี่เจอแบบนี้ก็สวยเลย กำลังดอกจุ่มๆ ครับ จิ้มจักหน่อย มีดจิ้มจักหน่อย ดึงเลย ปั๊บ แบบนี้นะครับ หากินมานี่ด้วยนี่ หาเห็ด มาหาเห็ดก็ได้เห็ดอยู่ครับ เห็ดปวกอยู่ให้เนาะ เอิ้นเห็ดปวกครับ บ้านผมครับ ภาษาไทยเอิ้นเห็ดโคนว่าซั่น คือสิแม่นอยู่เนาะ คือสิบ่แม่นเห็ดผีเบื่อเนาะ <laughs> นี่ ได้อยู่ พอได้อยู่ พอได้อยู่ครับ มันอยู่ตัวนี้ พอดีเลยสิ คนดวงดีตัวนี้ ย่างมาขี่ก็พ้อเห็ด ปั๊บ นี่กำลังเกิด ซูมเลย ยังเก็บไปเรื่อยๆ ครับ จุ่มๆ เลยครับตัวนี้ เห็ดโคน เห็ดโคนนี่ครับ จุ่มๆ แบบนี้นะครับ พอดี ไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ ครับ เพิ่นเป็นจั่งใด หมานบ่ ได้บ่ครับ ใจ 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 มาก็มาเพิ่นพอดีได้มาพ้อกัน เขาเรียกว่าเดินดงเดินป่ามาพ้อกันว่าซั่น
มีนาดัว มีนาดัว
เอ้ย ปาดเป็นซุ่มเลยอยู่นี่ โอ้ยหมานขนาด <laughs> นะโอ้ โอ้ no ดืดหลายขนาดเลย หัวสวนเจ้าของเองนี่ ต้องหากินไก่ครับ หากินมันอยู่เลยเป็นนี้ อ๋อเก็บเก็บเก็บ เก็บโซ่เนี่ย ว้าเท่านั้น นี่หัวสวนเจ้าของนี่ครับ มันเกิดทุกปีได้เนาะ นะโอ้ มันอยู่ครับมันอยู่ ดอกกำลังจูมพอดีนะ ก็ได้แกงแรงอยู่หมอ ใหญ่หนึ่งอยู่ครับ เป็นมาใส่อีกมือหนึ่งนี่บานได้เนี่ย มาใส่อีกมือหนึ่งนี่บานถิมเบิด นะ นี่เกิดเป็นซุ่มๆแบบนี้นะครับเห็ดปวก มีอีกบ่ ได้พ่อแล้วครับพ่อแกงแล้ว ถ้วยน้อยนึงครับพอดีกินแรง สำนีแล้วครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ